สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการสาธิตการเข้าใช้งานของ WebEx นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะคะ แต่เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่า WebEx คืออะไร WebEx ก็คือเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่เราใช้ในการเรียนออนไลน์ได้ แล้วก็มีการใช้ในการประชุมได้นะคะ ดังนั้น WebEx นี้แอปพลิเคชันนี้นะคะจะรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบของ Windows ระบบ iOS นั่นหมายถึงว่าอุปกรณ์หรือตัว device ต่างๆนะคะ ที่เป็นของตระกูล Apple นะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราจะขอสาธิตในหน้าต่างหรือว่าใน device ของที่เป็น Apple นะคะ ก็คือ iPad นั่นเอง อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ลงใน iPad ของเรานะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนการเข้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน WebEx นะคะ ก็คือให้ทุกคนไปที่ App Store นะคะ ก็คือจะเป็นไอคอนตัว A สีฟ้าๆนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเสร็จนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Search นะคะ เราจะ Search WebEx นะคะ ก็คือพิมพ์ตามตัวเลยค่ะ WEBEX นะคะ ให้ทุกคนเลือกไปที่ WebEx Meet นะคะ แล้วก็ชื่อเต็มๆของ WebEx นะคะ เขาชื่อว่า Cisco Webex Meeting นะคะทำไมถึงเป็น Cisco เพราะว่าบริษัท Cisco นะคะ เป็นผู้ผลิตหรือว่าเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา ให้เด็กๆดูที่สัญลักษณ์ขวามือนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์รูปก้อนเมฆ แล้วก็มีลูกศรชี้ลงก็คือสัญลักษณ์ของการดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็พอดีว่าครูได้ดาวน์โหลดไว้แล้ว มันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ก้อนเมฆ แต่ถ้าใครที่เพิ่งเคยโหลดครั้งแรกให้เด็กๆกดไปที่คำว่า get นะคะ หลังจากนั้นเสร็จให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ open เลยค่ะ อันนี้ก็คือกด accept ไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาพร้อมที่จะเข้าใช้งานนะคะ ซึ่งในภาพหรือว่าใน part ของนักเรียนนะคะ จะคลิกไปแค่ในส่วนของคำว่า join meeting นะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นไอคอน WebEx Meet นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เด็กๆ คลิกเข้าไปแค่ Join Meeting นะคะ แล้วเขาจะถาม Meeting Number Meeting Number นี้เราจะได้จากคุณครูผู้สอนหรือว่าคุณครูคนที่สร้างห้องเรียนนี้ขึ้นมานะคะ รวมถึง Password เราก็จะได้จากคุณครูนะคะ ซึ่งคุณครูจะส่งให้หนูนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ช่องทาง จะเป็นช่องทางของอีเมลนะคะ ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมี Meeting Number แล้วก็จะมี Meeting Password นะคะ อีกอันนึงคือนักเรียนสามารถที่จะเข้ามาที่จอยตรงนี้ได้เลย คลิกเข้ามาตรงนี้มันก็จะเด้งเข้าไปที่ หน้าต่างแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวครูจะใส่ meeting number ให้ดูนะคะ แล้วทีนี้ชื่อให้ใส่ชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็อีเมลเป็นอีเมลโรงเรียน และหลังจากนั้นเสร็จเราคลิกที่มุมบนขวาตรงคำว่า join นะคะ ก็รอการ connecting นะคะ หลังจากนั้นเสร็จจะขึ้น pop up นี้ขึ้นมา เขาจะถามเราว่า meeting password ของคุณคืออะไรที่คุณครูให้มาเดี๋ยวครูก็จะใส่นะคะ แล้วก็คลิกโอเค skip ไหม อันนี้ก็คือเขาจะเป็นลักษณะของการ เหมือน tutorial หรือว่าเหมือนการอ่านเฉยๆนะคะ ครูก็ skip ไป เสร็จแล้วทีนี้สิ่งที่หนูจะเห็นหน้าตาตรงนี้มองดูด้านบนนะคะ จินตนานะคะ จินตนาวงแก้ว Meeting เป็นคุณครูจินตนาผู้สร้างห้องเรียนนี้ขึ้นมานะคะ ด้านล่างสุดหนูจะเห็นคำว่า join เห็นการปิด ลำโพงนะคะ แล้วก็ปิดหน้าต่าง และหลังจากนั้นเสร็จขั้นตอนถัดไป เราจะ join meeting ของคุณครูจินตนานะคะ จอยห้องเรียน ก็รอการ connect หน้าตาสิ่งที่เราจะได้นะคะ เสียง connect มาแล้ว เพราะฉะนั้น pop up ของเราให้เราสังเกตเห็นด้านล่างเห็นไหมคะ ของครูก็คือครูจุ้ย JUI ด้านล่าง เป็นสัญลักษณ์ของการปิดไมค์ถ้าเราต้องการที่จะคลิกให้ pop up นี้ขึ้นมานะคะ หนูคลิก touch ไปที่หน้าจอ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็หนูจะเห็นสัญลักษณ์ของการเปิดไมค์ปิดไมค์นะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดกล้องก่อนนะคะ ครูก็จะคลิกเข้าไปที่กล้องนะคะ แล้วก็ start วิดีโอของตัวเองนะคะ ครูเปิดกล้องขึ้นมานะคะ ก็คือ เด็กๆจะเห็นสัญลักษณ์ของกล้องที่จะเป็นสีเทาขึ้นมานะคะ อันนั้นหมายถึงการเปิดใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงกฎกติกาเวลาที่ในห้องเรียนของแต่ละวิชาเนาะจะมีการให้ปิดไมค์ก่อนหรือเปิดกล้องนะคะ อันนี้หนูก็ สามารถทำตามคำสั่งนี้ได้ แต่ตอนนี้สีแดงนั่นหมายถึงว่าสีส้มโทษทีค่ะ หมายถึงว่าเราปิดไมค์อยู่ เสร็จแล้วทีนี้สิ่งที่เราจะเห็นนะคะ เห็นไหมครูจินตนาจะอยู่ทางด้านจอซ้ายมือครูจินตนามาแล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้จอก็คือครูอยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งตอนนี้ครูกำลังพูดอยู่เนาะ เสร็จแล้วทีนี้หน้าตาเราจะเจอ แบบนี้เลยค่ะ เจอครูผู้สอนแล้วก็ จะเป็นนักเรียน ถ้าเกิดว่าคลาสเรามีหลายๆคนนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเพื่อนๆหน้าตาเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดไมค์นะคะลองเดี๋ยวทักทายพูดคุยกับครูจินตนานะคะ คลิกไปที่ปุ่ม สี ส้มที่เป็นรูปไมค์มันก็จะขึ้นบอกว่า unmute unmute นั่นหมายถึงว่าเราเปิดใช้งานและ เสร็จแล้วทีนี้ speaking เห็นไหมคะ speaking จะชื่อใครที่พูดอยู่ มันก็จะขึ้นชื่อขึ้นมาว่ากำลังพูดคุยอยู่เนาะ เสร็จแล้วทีนี้ทักทายครูจินตนาหน่อยครูอุ้ยสวัสดีค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเคได้ยินแล้วค่ะเสร็จแล้วทีนี้ต่อนะคะ อันนี้ก็คือเห็นไหมคะสัญลักษณ์ซ้ายมือเราจะเห็นว่าจินตนานะคะ แล้วก็มีวงเล็บเป็น host นั่นหมายถึงว่าคุณครูผู้สอนเราเป็น host นะคะ เป็นผู้สร้างห้อง เสร็จแล้วทีนี้ให้เด็กๆมองด้านล่างนะคะ ด้านล่างของ iPad เรา ปุ่มแรกซ้ายมือเราจะเห็นรูปไมโครโฟนถูกไหมคะ ถ้าเป็นสีเทาอยู่นั่นหมายถึงว่าทุกอย่างเปิดใช้งาน แต่ถ้าเป็นสีส้มจะคือการปิดใช้งาน เดี๋ยวครูจะลองปิดการใช้งานไมโครโฟนนะคะ ครูจะ touch สัมผัสไปที่ ตัวไมโครโฟนหนึ่งครั้งของครู เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้น muting muting หมายถึงว่าการปิดสัญญาณของไมโครโฟน เพราะฉะนั้นคุณครูปลายทางครูจินตนาก็จะไม่ได้ยินเสียงเราเนาะ โอเค เดี๋ยวครูจะเปิด ไมโครโฟนหนึ่งครั้ง มันก็คือขึ้น unmuting แล้วก็สีมันก็จะเป็นสีเทาสัญลักษณ์ถัดมาคือกล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอในกรณีที่เราจะสาธิตการทำงาน หรือเราจะพูดคุยกับคุณครู หรือว่ามีการ presentation เราก็คือจะเปิดกล้องอย่างที่เราเห็นเนาะสัญลักษณ์ที่ 3 ตรงกลาง เด็กๆ จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยม และมีสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรชี้ขึ้น เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปหนึ่งที สิ่งที่เราจะใช้มีแค่การ share screen นะคะ การ share screen ก็คืออย่างเช่นสมมุติครูต้องการ present ชิ้นงานให้กับครูจินตนา ครูก็แค่คลิก touch มาที่ตรงสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่มีลูกศรขึ้น แล้วก็คลิกเข้าไปที่ share screen นะคะ หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะสามารถเปิด Keynote หรือเปิดวิดีโอในสิ่งที่เราต้องการจะ present ให้กับคุณครูได้นะคะ ถัดมาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปคนนะคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะสามารถดูได้ว่าใครบ้างที่เป็นผู้อยู่ในชั้นเรียนกับเรานะคะ ซึ่งอันนี้จะเจอแค่ครูกับครูจินตนานะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ว่าตอนนี้คือครูจุ้ยกำลังเปิดไมค์อยู่เห็นไหมคะ เป็นรูปสีเทาๆ ส่วนตอนนี้คือครูจินตนากำลังปิดไมค์อยู่นะคะ ครูก็จะเช็คชื่อได้นะคะว่าเด็กๆ ใครเข้าชั้นเรียนเราบ้าง เพราะฉะนั้นไม่มีการมาสายไม่มีการขาดนะคะ เราเช็คชื่อได้ค่ะ สัญลักษณ์ถัดมาด้านล่าง เราจะเห็นคำว่าแชทเห็นไหมคะแชทนั่นคือสมมุติใครที่ต้องการจะคุยกับคุณครูหรือสอบถามนะคะ เราสามารถแชทกันที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สอบถามครูคลิกเข้าไปแล้ว ครูส่งข้อความเข้าไป แล้วก็แชทนี้ทุกคนจะเห็นคำถามของเรานะคะ เพื่อนๆร่วมห้องก็จะเห็นคำถามของเราด้วย คุณครูก็จะเห็นคำถามของเราด้วย เพราะฉะนั้นข้อควรที่จะอยู่ในห้องเรียนเนาะคำพูด การซักถามการพูดคุยกับคุณครูนะคะ หรือแม้กระทั่งการพูดคุยกับเพื่อนๆผ่านช่องทางนี้ก็ขอให้เป็นในลักษณะของ คำสุภาพนะคะ ด้านขวามือของเรา จะมี raise up hand ก็คือเราต้องการที่จะถามเราสามารถคลิกสัญลักษณ์นี้ไปที่คุณครูเห็นไหมคะ ของครูจุ้ยก็จะขึ้นเป็นรูปยกมือนั่นหมายถึงว่า คุณครูก็จะมองเห็นว่าครูจุ้ยกำลังต้องการที่จะพูดคุยหรือเปล่า หรือสอบถามอะไรหรือเปล่า มีการยกมือถามนะคะ สัญลักษณ์ที่เป็น 3 จุดนะคะ 3 จุดอันนี้เด็กๆก็ไม่ต้องไป setting อะไรมันเนาะ หลักๆที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นปุ่มแรกปิดไมค์ถ้าเกิดคุณครูผู้สอนให้เราปิดไมค์เนาะ เราก็ต้องปิดไมค์ ถ้ายังไม่มีการพูดคุยเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ 2 ก็คือเป็นการปิดกล้องเปิดกล้องปุ่มที่ 3 จะเป็นการ share screen หน้าจอนั่นเองก็คือเวลาที่เราต้องการ present งาน present Keynote กับคุณครูนะคะ สุดท้ายสมมุติว่าคลาสเรียนจบเสร็จสิ้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมปุ่มสุดท้ายก็คือเห็นปุ่มที่เป็นสีส้มกากบาทไหมคะ อันนั้นก็คือเป็นปุ่มของการ leave meeting นี้หรือว่าปิดจบคลาสจบการเรียนการสอนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ การใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นแบบ shortcut นะคะ เดี๋ยวครูจะปิด meeting แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ พอเรา leave meeting เสร็จก็คือจะกลับมาในหน้าต่างปกติเลยนะคะ ก็คือจะเป็นหน้าต่างนี้เลย